โดยผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับก็จะนำกล่าวก็จะกล่าวตามนะครับ เมื่อกล่าวจบแล้วท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับนำผ้ากฐินไปวางบนพานแว่นฟ้า วางไว้เฉยๆครับวางไว้ไม่ต้องประเคน วางไว้แล้วท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารประเคนเทียนปาฏิโมกข์ ประเคนพระสงฆ์รูปที่รูปที่สองนะครับประเคนได้เลย
เราก็เผาตัวหลัง
จากนั้นท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนั่งประจำที่ครับ
จบจบ
เจ้าภาพร่วมก็นำผ้าไปวางบนพานแว่นฟ้าเช่นเดียวกัน สอง สองเจ้าภาพร่วม เมื่อเจ้าภาพร่วมกลับมานั่งประจำที่ พระสงฆ์ท่านจะได้ทำ พิธีสงฆ์สังฆกรรมก็คืออปโลกนกรรมตอนนี้เราก็นั่งประนมมืออย่างเดียวใช้เวลาประมาณห้านาทีครับ
เราก็เผาตัวหลัง จบจบ จบจบ
สมมุตินะครับท่านประธานในพิธีกล่าวคำถวายเสร็จอุ้มพระไตรไปวางเรียบร้อย นะครับ ประเคนเทียนปาฏิโมกข์เรียบร้อย แล้วก็ท่านกลับมานั่ง นะครับ เจ้าภาพร่วมสองท่านก็จะนำผ้าไตรนะครับเดินไปวางที่พานแว่นฟ้าเช่นเดียวกันครับ ครับวางไว้บนพานแว่นฟ้านะครับ ประนมมือน้อมไหว้แล้วกลับมานั่งประจำที่ครับ กับตอนประธานร่วมไปวางท่านอาจจะให้ทั้งครอบครัวทั้งลูกไปช่วยจับก็ไม่เป็นไรอนุโลมนะครับเผื่อท่านอยากร่วมถวายทั้งครอบครัวอนุโลม คราวนี้ก็กราบนิมนต์พระสงฆ์ท่านทำสังฆสังฆกรรมอปโลกนกรรมใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ ก็เผื่อเวลาไว้อันที่จริงไม่ถึงนะครับ พระสงฆ์ท่านอปโลกนกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญประธานในพิธีประเคนผ้า กฐินแด่ องค์ครองก็คือหลวงพ่อเจ้าอาวาสครับ นะครับยกประเคนครับประเคนทั้งพานได้เลย ท่านประธานกลับมานั่งประจำที่ครับ จากนั้นเรียนเชิญนะครับ ประธานร่วมสองท่านประเคนผ้ากฐินครับ อาเชิญครับเชิญเชิญ เจ้าภาพร่วมสองท่านประเคนผ้ากฐินหลวงพ่อจะหลวงพ่อเจ้าอาวาส
เราก็เผาตัวหลัง จบจบ
อ้าวต่อเมื่อกี้เจ้ากรมถวายแล้วนะเจ้ากรมถวายแล้ว เจ้าภาพร่วมนะครับเชิญถวายผ้าประเคนผ้าไตร เมื่อกี้เราวางไว้เฉยๆเรายังไม่ประเคนตอนนี้ประเคนได้ ประเคนองค์ครองก็คือรูปแรกนะครับ ประเคนองค์ครองรูปแรก นะครับอ่าก็ยกประเคนทั้งพานเลยนะครับท่านรับ ประนมมือน้อมไหว้ท่านรับประนมมือน้อมไหว้แล้วก็กลับนั่งประจำที่ พอเจ้าภาพร่วมนั่งประจำที่นะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ รองเจ้ากรมการทหารสื่อสารกับเสนาธิการทหารสื่อสารนะครับร่วมถวายผ้าไตรพระคู่สวด นะครับ คราวนี้ก็เตรียมนะเตรียมผ้าคู่สวด สองไตรสองไตรก่อน
เราก็เผาตัวหลัง
พระคู่สวดนะครับท่านรองถวายรูปที่สองนะครับยกถวายเลยนะครับ
จบจบ
ครับ อ่าถวายท่านรับ ส่วนเสก็ถวายรูปที่สามนะครับ อ่าท่านรับ พอรับแล้วกลับเข้านั่งประจำที่ พอเข้านั่งประจำที่แล้วคราวนี้ก็ ลำดับการถวายบริวารกฐินใช้แบบสายสิญจน์ใช่ไหม ผ้าไตรใช่ไหม ชาวบ้านจะเข้าด้วยนะ ก็ตอนนี้เลย งั้นนะ ลองกับเสถวายเรียบร้อย ก็ชาวบ้านชาวบ้านร่วมถวายนะครับเรียนเชิญ เรียนเชิญคณะ สาธุชนนะครับที่จะร่วมถวายผ้าไตรผ้ากฐินนะครับก็เรียนเชิญถวายตอนนี้เลย เขาก็มาร่วมกันถวายก็ใช้เวลาพอสมควรตอนนี้ ถวายเจ้าอาวาส
เราก็เผาตัวหลัง
ถวายหลวงพ่อ
จบจบ
ครับ อ่าสมมุติว่าชาวบ้านถวายเสร็จเรียบร้อย ชาวบ้านถวายเสร็จเรียบร้อยนะครับบัดนี้ท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารจะได้น้อมถวายบริวารกฐินก็เอาสายสิญจน์ให้ท่านถวายนะครับ ครับ ถวายสายสิญจน์เสร็จกลับเข้านั่งประจำที่ จากนั้นเจ้าหน้าที่เทียบเครื่องไทยธรรม มีสัญญาณนะ คอยให้สัญญาณ ให้สัญญาณก็คือช่วงชาวบ้านกำลังถวายผ้าไตรเราก็ให้เขาเตรียมตัวรอแล้ว จากนั้นชาวบ้านถวายผ้าไตรเสร็จเชิญประธานถวายบริวารกฐินโดยประเคนประเคนได้สายสิญจน์นะครับ ประเคนได้สายสิญจน์เสร็จ พนมมือน้อมไหว้เชิญท่านนั่งประจำที่ จากนั้นชุดเทียบเครื่องไทยธรรมก็เข้าเลย ครับ เข้าพร้อมกันเลย พอชุดเทียบเครื่องไทยธรรมเข้าพร้อมทั้งสิบแปดชุดนะครับก็จะได้เรียนเชิญ ท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารประธานในพิธีพร้อมคณะผู้บังคับบัญชานะครับ ถ้ามีภริยาก็น้อมถวายร่วมกันนะครับ พร้อมแล้วก็เรียนเชิญท่านทั้งสิบแปดท่านร่วมถวายเลยครับ ครับ คือวันจริงอันนี้มีคนช่วยยกออกข้างๆอยู่นะครับดังนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะว่าง คือถวายเสร็จชาวบ้านถวายผ้าไตรเสร็จก็จะยกออกข้างๆหมดนะครับพื้นที่ก็จะว่างครับ เมื่อท่านเจ้ากรมพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาน้อมถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญนั่งประจำที่ กับโอกาสนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติสาธุสาธุชนผู้ร่วมบุญทอดกฐินทุกท่านที่นำต้นกฐินมานะครับเพื่อที่จะน้อมถวายบำรุงวัดเทพรัตนารามนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแต่ละชุดแต่ละคณะร่วมถวายได้เลยณตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็คือท่านจะนั่งประจำที่หรือว่าจะขยับอันนี้ก็รอคุยกับท่านก่อนนะครับ ครับต้นกฐินตอนนี้ต้นกฐิน ที่ชาวบ้านนำมาทั้งหมดนะครับตอนนี้ ตรงนี้จะใช้เวลานานนะครับคือโยมที่นำต้นกฐินมาร่วมถวายทุกท่านนะครับจะได้นำเข้ามาถวาย ก็จะใช้เวลาหน่อย ดังนั้นช่วงนี้การเงินเราก็มีมีเวลารวบรวม รวบรวมยอด
ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง
เฉพาะของเราก่อน เพราะว่าถ้ารวมของชาวบ้านนี้ไม่เสร็จ
ยกไมค์รอเลยนะครับ
รวมแบบคร่าวๆเฉพาะของเราก่อนครับวิโสทะเยเดินเลย
ดังนั้นแล้ว
วิโสทะเยเดินเลยครับ พอตั้งไมค์ตรงนี้ก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับเรียน
เสร็จผม
หลวงพ่อเจ้าอาวาสให้ท่านตัดสินใจท่านจะนั่งประจำที่หรือว่าท่านจะขยับอันนี้ก็แล้วแต่
ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับ
ท่านจะพิจารณาเองนะครับ จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง ยกไมค์รอเลยนะครับ นะครับวิโสทะเยเดินเลย วิโสทะเยเดินเลยครับ พอตั้งไมค์เสร็จผมก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับ ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับ จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ ใช่ไหม ได้นะ ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสองท่านนะครับ ที่ยืนพอไหมครับยืนคู่กันเคยยืนแถวหน้ากระดานสามท่าน เรามีที่เผื่อขยับมาด้านนี้อีกไหมเพราะว่าเผื่อภริยาท่านลุกยืนด้วย ไม่ต้องนะ ท่านเดียวนะอ่ะ ครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่า บัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับประคองผ้าไตร แล้วก็นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน แด่พระสงฆ์ครับ เจ้ากรมก็อุ้มผ้าไตรหันหน้ามาหาพระประธานก็คือโต๊ะหมู่ครับ ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง ยกไมค์รอเลยนะครับ นะครับวิโสทะเยเดินเลย วิโสทะเยเดินเลยครับ พอตั้งไมค์เสร็จผมก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับ ขณะนี้นะครับญาติโยมก็ร่วมกันถวายต้นกฐิน
ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับ
เมื่อญาติโยมถวายต้นกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการเงินก็จะ
จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ
กำลังรวบรวม
ใช่ไหม
ในส่วนของ
ได้นะ
จำนวนยอดกฐินที่เราจะร่วมทำบุญบำรุงวัดอยู่นะครับมีเวลาช่วงนี้ ก็เป็นอันว่าเราจะมอบอุปกรณ์กีฬาช่วงก่อนจะกล่าวคำภาวนาพอดีนะครับ ครับโอกาสนี้ท่านโอกาสนี้กรมการทหารสื่อสารนะครับมีจิต
ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสองท่านนะครับ ที่ยืนพอไหมครับยืนคู่กัน
กุศลในการที่จะมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนเพื่อใช้
เคยยืนแถวหน้ากระดานสามท่าน
ใน
เรามีที่เผื่อขยับมาด้านนี้อีกไหมเพราะว่าเผื่อภริยาท่านลุกยืนด้วย
การ เพื่อใช้ในการกีฬาของโรงเรียนนะครับจำนวนสามโรงเรียน
ไม่ต้องนะ ท่านเดียวนะอ่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารยืนจุดไหนตอนนี้ครับ
ครับ
เด่นๆ
อ่าประมาณนี้นะครับอ่า
จุดนี้ใช่ไหมครับประมาณนี้นะ บัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับประคองผ้าไตร
ครับ ครับจากนั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญสามโรงเรียนโรงเรียนที่หนึ่ง
แล้วก็นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน แด่พระสงฆ์ครับโรงเรียนที่สองนะครับ เจ้ากรมก็อุ้มผ้าไตรหันหน้ามาหาพระประธานก็คือโต๊ะหมู่ครับ
ท่านอาจจะคุยด้วยก็ตรงนี้มีเวลานะครับท่านอาจจะคุยกับแต่ละโรงเรียนด้วยก็ตามอัธยาศัยของท่าน
ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง ยกไมค์รอเลยนะครับ
อ่าเชิญโรงเรียนที่สองครับ
นะครับวิโสทะเยเดินเลย
อ่า
วิโสทะเยเดินเลยครับ พอตั้งไมค์เสร็จผมก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับ
ครับ เรียนเชิญโรงเรียนที่สามครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าผู้แทนนะครับเป็นผู้รับมอบ
ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับ
อุปกรณ์กีฬาจากเจ้ากรมเจ้ากรมการทหารสื่อสารครับ
จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ
เป็นป้ายครับครับเป็นป้ายครับ
ใช่ไหม ได้นะ
เดี๋ยวมีทีมงานมาครับทีมงาน ช่วยกันตรงนี้ครับ ครับ มอบเสร็จเรียบร้อยก็เรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับ
ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสองท่านนะครับ
จากนั้นก็
ที่ยืนพอไหมครับยืนคู่กันคือยืนแถวหน้ากระดานสามท่าน
อนุศาสนาจารย์ก็จะอ่านคำปวารณานะครับ กราบนมัสการ
เรามีที่เผื่อขยับมาด้านนี้อีกไหมเพราะว่าเผื่อภริยาท่านลุกยืนด้วย
เจ้าวาดวัดเทพรัตนารามและคณะสงฆ์ที่เคารพ
ไม่ต้องนะ ท่านเดียวนะอ่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมการทหารสื่อสารมีจิตศรัทธา
ครับ
ได้น้อมนำผ้ากฐินมาถวาย
อ่าประมาณนี้นะครับอ่า
แด่คณะสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาภายในวัดเทพรัตนาราม
บัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับประคองผ้าไตร
และขอ
แล้วก็นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน
น้อมถวายจตุปัจจัยบำรุงวัดดังรายการต่อไปนี้
แด่พระสงฆ์ครับ
ถวายแด่พระสงฆ์องค์คองกฐินจำนวน
เจ้ากรมก็อุ้มผ้าไตรหันหน้ามาหาพระประธานก็คือโต๊ะหมู่ครับ
บาท ถวายแด่พระสงฆ์คู่สวดสองรูปจำนวนรูปละ
ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง
บาท
ยกไมค์รอเลยนะครับ
ถวายแด่คณะสงฆ์ที่จำพรรษาภายใน
วิโส ทะเยเดินเลย
วัดเทพรัตนารามจำนวนรูป
วิโสทะเยเดินเลยครับ
รูปละบาทเป็นจำนวนบาท
พอตั้งไมค์เสร็จผมก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับ
และน้อมถวายจตุปัจจัย บำรุงวัด เทพรัตนารามเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น
ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับ
บาท จังหวะนี้ก็เว้นวรรคให้ญาติโยมสาธุด้วยกัน
จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ
อ่านสามรอบจุดๆบาท
อ้าวใช่ไหม
ญาติโยมร่วมอนุโมทนานะครับ
ได้นะ
ขอมอบจตุปัจจัยนี้ บำรุงวัดตามแต่คณะสงฆ์เห็นสมควรจะใช้จ่ายต่อไป ลงชื่อเจ้ากรมการทหารสื่อสาร อ่านจบนะครับก็จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับ
ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสองท่านนะครับ
ถวายใบปวารณา
ที่ยืนพอไหมครับยืนคู่กัน
และ
คือยืนแถวหน้ากระดานสามท่าน
การเงินจะถือพานเงินสดมาด้วยตอนนี้นะครับ ถวายใบ
เรามีที่เผื่อขยับมาด้านนี้อีกไหมเพราะว่าเผื่อภริยาท่านลุกยืนด้วย
ปวารณาท่าน ถวายเสร็จเรียบร้อยก็ถวายพานเงินสดด้วยเลยครับ
ไม่ต้องนะ ท่านเดียวนะอ่ะ
ถวายพานเงินสด
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้านั่งประจำที่
อ่าประมาณนี้นะครับอ่า บัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับประคองผ้าไตร
ครับเมื่อท่านเข้านั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ
แล้วก็นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน
เดี๋ยว
แด่พระสงฆ์ครับ
พิธีกรนะครับก็จะเกริ่นนะครับในส่วนของญาติโยมนะครับอันนี้ก็คือยอดไม่เป็นทางการก็ว่าไป
เจ้ากรมก็อุ้มผ้าไตรหันหน้ามาหาพระประธานก็คือโต๊ะหมู่ครับ
ท่านใดจะต่อยอดก็ตามอัธยาศัย
ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง
อ่าบัดนี้นะครับ ช่วงต่อยอดก็ต่อยอดได้เรื่อยๆนะครับแต่โอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจรับพรก่อนนะครับประธานสงฆ์ท่านจะให้โอวาทแล้วก็ให้พรตามลำดับ
ยกไมค์รอเลยนะครับ วิโสทะเยเดินเลย วิโสทะเยเดินเลยครับ
ประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรครับ
พอตั้งไมค์เสร็จผมก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับ ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับนะครับ
เมื่อพระสงฆ์ให้พรจบ
ถ้าพรมน้ำมนต์ก่อนเดี๋ยวจะนานนะก็เชิญเชิญประธานกราบพระก่อนแล้วกัน
จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีกราบพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาครับ
ใช่ไหม ได้นะ
เมื่อประธานกราบพระนั่งประจำที่นะครับโอกาสนี้กราบนิมนต์พระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับผู้ร่วมพิธีครับ
ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสองท่านนะครับ
ช่วงนี้จะนานหน่อยนะครับ
ที่ยืนพอไหมครับยืนคู่กัน
เพราะว่าท่านจะพรมหมดทั่วศาลาเลยครับ
เคยยืนแถวหน้ากระดานสามท่าน เรามีที่เผื่อขยับมาด้านนี้อีกไหมเพราะว่าเผื่อภริยาท่านลุกยืนด้วย ไม่ต้องนะ ท่านเดียวนะอ่ะ ครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่า บัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับประคองผ้าไตร แล้วก็นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน แด่พระสงฆ์ครับ เจ้ากรมก็อุ้มผ้าไตรหันหน้ามาหาพระประธานก็คือโต๊ะหมู่ครับ ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง ยกไมค์รอเลยนะครับ วิโสทะเยเดินเลย วิโสทะเยเดินเลยครับ พอตั้งไมค์เสร็จผมก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับ ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับ จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ ใช่ไหม ได้นะ ครับเมื่อประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสองท่านนะครับ
ที่ยืนพอไหมครับยืนคู่กัน
พิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เคยยืนแถวหน้ากระดานสามท่าน
สำเร็จลงด้วยความเรียบร้อยด้วยดีทุกประการนะครับ
เรามีที่เผื่อขยับมาด้านนี้อีกไหมเพราะว่าเผื่อภริยาท่านลุกยืนด้วย
ยอดอย่างเป็นทางการยังไม่สรุปนะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็สาธุชนทุกท่านทำบุญได้เรื่อยๆ
ไม่ต้องนะ ท่านเดียวนะอ่ะ
โอกาสนี้ผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับเรียนเชิญรับประทานอาหารนะครับส่วน
ครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่า
หลวงพ่อนะครับจะได้เมตตา
บัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับประคองผ้าไตร
ครับนำคณะ ประธานในพิธีและผู้บังคับบัญชานะครับชมสถานที่สร้าง
แล้วก็นำกล่าวคำ ถวายผ้ากฐิน
เมรุนะครับต่อไป
แด่พระสงฆ์ครับ
แล้วก็ จะได้รับประทานอาหารตามลำดับต่อไปครับ
เจ้ากรมก็อุ้มผ้าไตรหันหน้ามาหาพระประธานก็คือโต๊ะหมู่ครับ
ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง ยกไมค์รอเลยนะครับ วิโสทะเยเดินเลย วิโสทะเยเดินเลยครับ พอตั้งไมค์เสร็จผมก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับ ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับ จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ ใช่ไหม ได้นะ ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสองท่านนะครับ ที่ยืนพอไหมครับยืนคู่กันเคยยืนแถวหน้ากระดานสามท่าน เรามีที่เผื่อขยับมาด้านนี้อีกไหมเพราะว่าเผื่อภริยาท่านลุกยืนด้วย ไม่ต้องนะ ท่านเดียวนะอ่ะ ครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่า บัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารนะครับประคองผ้าไตร แล้วก็นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน แด่พระสงฆ์ครับ เจ้ากรมก็อุ้มผ้าไตรหันหน้ามาหาพระประธานก็คือโต๊ะหมู่ครับ ม้วนศีลนะครับพระม้วนศีลสีเลนะสุคติยันติง ยกไมค์รอเลยนะครับ นะครับวิโสทะเยเดินเลย วิโสทะเยเดินเลยครับ พอตั้งไมค์เสร็จผมก็จะได้เรียนเชิญเจ้ากรมนะครับ ตั้งบนจุดหรือว่าตั้งหน้าจุดครับ
หนึ่ง สอง
จุดคือเจ้ากรมยืนหรือว่าจุดตั้งไมค์ครับ ใช่ไหม ได้นะ ถ้ามีเจ้าภาพร่วมสองท่านนะครับ ที่ยืนพอไหมครับยืนคู่กันเคยยืนแถวหน้ากระดานสามท่าน เรามีที่เผื่อขยับมาด้านนี้อีกไหมเพราะว่าเผื่อภริยาท่านลุกยืนด้วย ไม่ต้องนะ ท่านเดียวนะอ่ะ ครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่า